สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาที่คำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะครับ คำชะโนดแห่งนี้เป็นลักษณะเป็นเกาะลอยน้ำครับ ที่เต็มไปด้วยต้นชะโนด สถานที่ปรากฏในตำนานพื้นบ้านครับ เชื่อกันว่าเป็นที่สถิตของพ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าปทุมมา
วิสุทธิเทวา
ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภนะครับ
ปทุมมานาคี
สาธุ
วิสุทธิเทวี ปูเชมิ ตติยัมปิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นะ จะลาแล้วครับเมื่อกี้หลาน
ใครที่ได้มากราบไหว้สถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เชื่อกันว่าได้โชคลาภกลับไปทุกคนครับ มาขอพรพ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าปทุมมา ได้โชคลาภกันทุกคนครับ
สาธุองค์อันศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาลูกหลานมีความต้องการขอสนองให้ดวงอะไรไปซื้อท่านสักการะกราบไหว้ที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลอย่าได้มีพิษดัดถึงเมืองปู่เมืองย่าแล้วอยากให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาแห่งวังนาคินคำชะโนดแล้วนี้นั้น อยากให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้นบอกชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ของตัวท่านเองอธิษฐานขอพรกับองค์ปู่องค์ย่าได้เลยครับ
หลังจากขอพรพ่อปู่แม่ย่าเสร็จนะครับ เดินตรงมาที่ต้นมะเดื่อยักษ์ครับ ต้นมะเดื่อยักษ์แห่งนี้อายุกว่าร้อยปี พบในบริเวณป่าคำชะโนดนะครับ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตของพ่อปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าปทุมมา เชื่อกันว่าเป็นดินแดนของพญานาค ป่าศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับ อาถรรพ์เกาะลอยน้ำมีต้นชะโนดเต็มไปหมดครับต้นชะโนดเต็มเกาะ สวยงามร่มรื่นมากครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ต้องมาขอโชคลาภ ใครมาที่นี่สมหวังกันทุกคนครับ สาธุภายในเกาะคำชะโนดนะครับ มีสะพานไม้เดินล้อมรอบเกาะ เดินรอบเกาะไปเพื่อจะไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตัด ปู่ขอพรบ่อน้ำหน่อย ขอพรหน่อย
ลูกหลานทยอยทยอยไปตรงที่ ขอพรมาแล้วลูกหลานนะครับที่จะเข้าสู่พิธีกราบไหว้ขอพรในรอบนี้เตรียมดอกไม้พวงมาลัยบายสีลง
ตรงบริเวณนี้นะครับ เรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ของเกาะคำชะโนดนะครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เชื่อกันว่า เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แห่งป่าคำชะโนดแห่งนี้นะครับ บ่อน้ำนี้ผุดมีน้ำซับตลอดทั้งปีครับ ไม่เคยเหือดแห้ง ชาวบ้านเลยพากันเรียกว่าป่องพญานาค ถือเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่มีประชาชนศรัทธาเลื่อมใสมากครับ
ลูก
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
สาธุ
สาธุ
ช่วงช่วงตั้งจิตลา
เปิดลาภ
เปิดขุมทรัพย์
เปิดขุมทรัพย์
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
การเงิน
การเงิน
ให้กับลูกกับหลาน
ให้กับลูกกับหลาน
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเทอญ
กล่าวนโมสามจบลำดับ
ปทุมมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง ถึงเมืองปู่เมืองย่าแล้วอยากให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาแห่งวังนาคินคำชะโนดแล้วนี้นั้น อยากให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้นบอกชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ของตัวท่านเอง อธิษฐานขอพรกับองค์ปู่องค์ย่าได้เลยครับ
ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
อยากให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรบอกชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่ของตัวท่านเองอธิษฐานขอพรกับองค์ปู่องค์ย่าได้เลยครับ
ตัด